แล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาบอกว่าขอถ่ายคลิปได้ไหม
ทดลองเสียงร้องหน่อยสิ
อ่ะ
งั้นเราบอกเขาไปเลยว่าเรารับงานวีจริงไหม
คิดว่าเราทำ
J pingping Hut Chu.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการล่อล้วงลับนะคะ กลับมาอีกแล้วและ อี พี นี้นะคะ เราก็มีสาวสุดแซ่บนะคะ
สวัสดีค่ะลาเบลค่ะ
ค่ะ ลาเบล
ใช่ค่ะ
ลาลาเบล หรือลาลาเบล
ลาเบลเฉยๆลาเบลสองพยางค์ใช่
อ๋อลาเบล ลาเบลปัจจุบันทำอะไรอยู่ บอกเขาไป
ก็ตอนนี้นะคะก็มีช่อง
อืม
YouTube ชื่อว่าลบดม Channel นะคะทำกับเพื่อนอีกคนนึงแล้วก็มีเป็นขายการ์ดของ Forbidden Food ค่ะแล้วก็มีถ่ายแบบพิตตี้ขายของออนไลน์ทั่วไปค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อ่ะ อ่ะ อืม เป็นเหมือนผู้หญิง multifunction อ่ะทำได้หลายอย่างครบเครื่องเลยแล้ววันนี้ดีกว่ามาออกรายการเนี้ย
ใช่ค่ะมีครบ ค่ะ
รายการเนี้ยจะเป็นเกี่ยวกับแบบว่าเอาเพื่อนมาแล้วก็มา
เมามอย
ล้วงความลับของเพื่อน ซึ่งเราจะต้องมีเรื่อง
ได้เลย
dark มีไหม
มี
ซึ่งไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน
ใช่ไม่เคย
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาฟังกันนะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดู เรามาหมุนลงเฮ้ย
แฮ่
เอาเป็นว่าวันนี้นะคะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเรามาดูวงล้อกันดีกว่า เรื่องที่ได้ก็คือ เรื่อง dark เกี่ยวกับแฟนค่ะ
ก็คือเราจะเท้าความก่อนว่าแฟนคนนี้เมื่อก่อนอ่ะเขาเป็นคนที่เรียบร้อยดูแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีฐานะนิดนึงก็คือมีฐานะกว่าเราอ่ะเออ
อืมภูมิฐาน ค่ะเราก็มีนะฐานะ ฐานะยากจน
ฐานะอย่างฐานะเป็นหนี้ค่ะอะไรเงี้ยเขาก็ดูมีฐานะกว่าเรานิดนึงตอนแรกที่คบคบกันอ่ะเราก็ไม่ค่อยรู้สึกว่าอยากจะเอาตัวไปเกิดกว่าเขาเพราะเรารู้สึกว่า
ทำไมอ่ะ
เหมือนเขาไม่ดีเลยเนาะเหมือนเขาไม่ดีฐานะดีเราไม่อยากเอาตัวไปเกิดกว่าเขาเรากลัวแบบกลิ่นความจนของเรามันไปติดอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็บอกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าคบกับเธอเธอดูแบบเธอดูแพงเกินไปอะไรเงี้ยแบบชวนเราไปพาลงพารากอนอะไรเราไม่รู้จักรู้จักแต่แบบเซนทรัลเราไม่ค่อยสบายใจในการนะจะอยู่ด้วยกันแต่เขาก็พิสูจน์ว่าแบบจริงๆแล้วเขาก็เป็นคนธรรมดาคนนึงเนี่ยแหละที่แบบเออเขาอยากจะมีแฟนเขาก็จีบเรามาเรื่อยๆด้วยการไลค์รูปใน
อ่า เออ อ่า อืม ค่ะ
Instagram ในช่วงแรกๆใช่คือการไลค์รัวแบบพรึบตั้งแต่รูปล่างสุดยันรูปบนสุดก็คือรูปเก่ายันรูปใหม่สุดก็เลยรู้ว่าเออเขาจีบอะไรเงี้ยก็คุยกันมาเรื่อยๆคุยไปคุยมาอ่ะได้คบกันอะไรก็คือกินนอนอยู่ด้วยกันด้วยความที่ข้าวใหม่ปลามันอ่ะเนาะมีอะไรกันบ่อยมากแบบ
เดี๋ยวนะ หลายรูปนี่คือจีบกันแล้วใช่ไหม อ๋อ เราไปทำมั่ง อืม อืม บ่อยนี่ขนาดไหน ทุกวันไหม
ทุกวันก็คือกลับมาจากเรียนก็เอาและเช้าตื่นไปก็เอาและกลับมาหรือหรือไปกินข้าวหรือแบบนอนนอนดูหนังอยู่หอมแก้มแป๊บนึงสะกิดติดแล้วก็มีอะไรอะไรเงี้ยกลับมาจากกินเบียร์ระเบียงบ้างเครื่องซักผ้าบ้างห้องน้ำบ้าง
ทุกวันวันหนึ่ง อ่ะ อืม อ่า อ่ะ โห เป็นผู้หญิงบ้านๆ
<laughs>
พื้นบ้านก็ได้ระเบียงบ้านก็ได้อ๋อประมาณนั้น
พื้นบ้านก็ได้ระเบียงบ้านก็ดีค่ะอ่ะ feel ตอนนั้นมัน feel แบบหอไงมันก็จะมีแต่นักเรียนแล้วหอมันอยู่แบบ
อ่า
feel ต่างจังหวัดมันก็ไม่ค่อยมีคนเราก็เลยไประเบียงได้ตอนนั้นอากาศดีมันก็เลยได้ไปชิมที่ระเบียงเราก็คบกันมาสักระยะหนึ่งเราก็คิดว่าเออเขาเป็นคนดีมาตลอดแล้วมีอยู่วันหนึ่งเขาบอกว่าขอถ่ายคลิปได้ไหม
อืม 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 ค่ะ ก็คือถ่ายคลิปคือมีอะไรกันแล้วก็ถ่ายคลิป
เออถ่ายคลิปเออถ่ายคลิปเหมือนแบบเหมือนหนังโป๊อะไรอย่างเงี้ยหรออะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าเก็บไว้ดูเล่นหรอด้วยความที่คะนองตอนนั้นเราก็เออก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาเราเอากันจะเป็นยังไงความคิดของตัวเองนะตอนนั้นนะตอนเด็กนะ
อ่า อืม เออเออเออก็คือแบบไว้ใจเขาไม่ได้ไม่
เอ อคิดว่าเออเดี๋ยวเขาก็คงลบเพราะเราก็เป็นคนย้ำเองว่าอย่านะอย่าให้หลุดนะลบด้วยนะอย่าลืมอะไรเงี้ยอ่ะถ่ายเสร็จปุ๊บแล้วก็มาดูแล้วก็แบบชื่นชมผลงานตัวเอง
อืม อ่าเออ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 อารมณ์ว่าจะได้พัฒนา
ท่านี้เหรอวะ
skill ในการ
เออหรือว่าเราต้องเด้งเอวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าตรงไหนตรงไหนที่เราต้องปรับปรุง
ต่อไป
แล้วมันเล่าฟัง
ชื่นชม ผลงานของตัวเองด้วยอ่ะ
เออหรือแบบเราต้องโยกยังไงถี่กว่านี้ไหมเหรอขึ้นยังไงให้
เออ
sexy ว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออเขาให้ดูในโทรศัพท์ของเขา
ใช่
อืมเขาก็ดูด้วยใช่ไหม
เราก็ ใช่เขาก็ดูด้วยเราก็ดูด้วยแต่
ระหว่างระหว่างดูก็มีการแบบคอมเมนต์อะไรกันไป
เออเราก็นั่งดูขำๆจอยๆกันไปนะตอนนั้นมันคือเรายังคบกันอยู่ไง
แต่ว่า อ่า อืม
เราก็ไม่ได้เอะใจอะไรแล้วพอเลิกกันไปแล้วหลายปีมากแล้วนะเราเปลี่ยนแฟนมาหลายคนแล้วอยู่ดีๆโทรมาว่าเออเรายังมีคลิปเธออยู่นะที่มีอะไรกันวันนั้นเราเปิดคอมเจออยู่ในคอมคือหนักกว่าอยู่ในโทรศัพท์อีกเอาเข้าคอมแล้วอ่ะบอกว่าอ้าวเราไม่ลบอ่ะยังไม่ลบอีกหรออะไรเงี้ยนี่ก็ตกใจเหมือนกันว่า
อ่า อ่ะ อืม เมมไว้ในคอมเลยอืม ถ่ายคลิปไว้เยอะไหม
ตอนนั้นจำไม่ได้เลยเพราะมันหลายปีมากแล้วความคึกคะนองก็ไม่รู้ว่ากี่คลิปอะเนาะ
เออ
แต่แค่ตกใจว่าผ่านมาหลายปีขนาดนี้จนเราเรียนจบจะสิบปีแล้วอะแล้วตอนนั้นคือยังเรียนกันอยู่อะ
อ่ะสมัยตั้งแต่สมัยเรียน
เออแล้วทำไมมันยังมีนึกออกปะทำไมเขายังไม่ลบอีกเขาแบบเก็บไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ย
เขาอาจจะแบบว่าแบบเด็ดไงเก็บไว้แบบผู้ชายก็ต้องมีคลิปเก็บไว้
ไม่แต่เขามีเมียใหม่แล้วเขาไม่กลัวเมียเขาแบบเปิดเจออะไรอย่างเงี้ยเหรอวะเนาะคิดปะ
เออเนาะ เอออาจจะแบบว่าไม่ได้ตั้งใจแล้วเพิ่งแบบมาเห็นวันนั้นหรือเปล่าลืมไปแล้วเหมือนกัน
แต่ แต่ แต่ก็ควรลบเลยนึกออกปะแล้วบอกอ้าวแล้วทำไมไม่ลบอ่ะเอาก็เก็บไว้ดูการที่ตอบว่าเก็บไว้ดูนี่คืองงกว่าอีกปะ
เอ้า มันก็มีนะบางคนเคยเจอบางคนเนี่ยเขาเก็บไว้เป็นเหมือนแคตตาล็อกเลยอะเขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบเหมือนเป็นอัลบั้มเออแบบนั้นอะมีนะ
ลาแต้หมอ จริงเหรออันนี้ก็ไม่ไหวอ่ะน่ากลัวอยู่นะ
เยอะหมดมีแบบว่าทั้งแบบใช่แล้วคือแบบว่ามันไปถ่ายตรงไหนมันแบบเหมือนตั้งกล้องแอบถ่ายไว้อะไรเงี้ย
อันนี้ก็แอบนะโรคจิตแต่อันนี้คือเราอ่ะยอมให้เขาถ่ายเองไงแต่แค่เราไม่ค่อยโอเคตรงที่แบบว่าเฮ้ยเราบอกให้ลบแล้วทำไมไม่ลบแล้วถ้าวันหนึ่งไอ้รูปภาพหรือวิดีโอออกไปอะไรเงี้ยแล้วม่วงแม่เราเห็นแม่เราจะเสียใจแต่เราก็ถามว่าเสียใจไหมตอนนี้มันก็รู้สึกเสียใจนะที่ทำไมตอนมันไม่ลบแต่คิดว่าหน้าตอนนั้นกับหน้าตอนนี้คงไม่เหมือนกันหรอกคงไม่มีใครจำได้
อืม ค่ะ อืม
ภาพอาจจะแตกๆพิกเซลมันอาจจะไม่ได้แบบได้เท่านี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็คิดเข้าข้างตัวเองว่า
อื ม แต่ว่าจริงๆนะไอ้พวกเนี้ยไม่ค่อยมีผลเลยมากแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยแบบเมื่อแบบนานเออคนก็จะแบบว่าอินกับอะไรแบบเนี้ยที่หลุดไปแต่ถ้าสมัย่เนี้ยเราว่าเฉยๆต่อให้มันหลุดนะไม่ต้องไปคิดอะไรมากก็ปล่อย
คลิปมันไวมากเลยนะ ใช เครียด แป๊บเดียวเดี๋ยวมันหายเขาเรียกว่าอะไรกระแสมาเป็นกระแสแล้วก็หายไป
เดี๋ยวก็หายไป ใช่ขนาดดารายังมีคลิปหลุดอะไรเงี้ยเออเขายังผ่านมันมาได้อะไรเงี้ยเยอะแยะ
เออใช่ แต่นี่ก็ว่านี่ก็มีภูมิต้านทานสูง
อืม
ในระดับหนึ่ง
ภูมิต้านเธอแต่ว่าเนี่ยเคยมีนะคนส่งมาให้แบบว่าเห็นแบบว่าคลิปหลุดอยู่ในนั้นคนจะส่งมาเยอะมากเหมือนว่าไปเล่นหนังโป๊แต่เราอ่ะไม่ได้ไปแล้วเราไม่ได้ทำเราอ่ะจำหน้าตัวเราเองได้มันไม่เหมือนแต่คนอื่นบอกว่าเหมือน
<laughs> อ่า อืม อืม อืม
เข้าใจไหมแต่เรามองไม่เหมือนอันเนี้ยมันก็ยังมีมาเรื่อยๆอ่ะเออ
เบลก็เคยแฟนคนนี้แหละถ่ายวิดีโอด้วยกันนี่แหละเราเหมือนเพื่อนแฟนอะไปเจอ comp card ว่ารับงานวีตอนนั้นเราเรียนอยู่เหมือนแบบเหมือนเรารับ
อ่า
sideline แล้วเหมือนแบบว่าเหมือนเพื่อนก็เป็นห่วงเพื่อนอะเนาะคิดว่าผู้หญิงจะมาหลอกเพื่อนตัวเองแต่แฟนหนูยังดีอย่างตรงที่ว่าเขาอะเลือกที่จะถามก่อนที่จะลงมือทำอะไร
ว่าเรารับงานวีเขาก็เลย
เออ
เดินเอามีด
ใช่เขามีหลักฐานด้วยนะว่าเป็นรูปเราจริงๆแต่เป็นชื่อคนอื่นเป็นเบอร์ใครก็ไม่รู้ทำไมไม่ลองโทรไม่ลองนัดล่ะทำไมถ้าเธอไม่เชื่อขนาดนี้ทำไมไม่ให้เพื่อนมึงลองนัดมาล่ะเราเราก็จับกันไปเลยว่ากูไปไหมแต่คือณในตอนนั้นอ่ะมันมีเยอะมากในการที่ใช้รูปเราไปหลอกลูกค้าแล้วพอถึงจริงๆอ่ะลูกค้า
อ๋อ
book กับลูกคนนี้ใช่ไหมคิดว่าเป็นเราแต่พอไปถึงส่งตัวไปวีจริงๆอ่ะเป็นอีกคนนึงก็มีเยอะแยะทำให้เพื่อนเขาอ่ะคิดลบกับเราไปแล้วว่าแบบเหมือนแบบเราทำ
ค่ะ อืม
sideline ทำนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนั้นเรามีกลุ่มพวกพริตตี้อะไรเงี้ยแฟนก็ชอบมาแอบดูโทรศัพท์คิดว่าเราทำงานแบบนั้นจริงๆในบอร์ดพริตตี้อ่ะบางทีมันก็ชอบมีหลุดงานอะไรพวกเนี้ยมาเยอะ
ค่ะ เขาก็ ใช่ อ่าหลุดหลุดงานพวกแบบว่างานงาน entertain งานเอ็นวี
เอ องานวี
อะไรอย่างเงี้ยเออ
เยอะมากแล้วเขาคิดว่าเราทำ
งั้นเราบอกเขาไปเลยว่าเรารับงานวีจริงไหม
ไม่เราให้ฟรีตลอด
เอ้ย
<laughs>
พูดไปให้ฟรีทำดีให้มัน
ถูกค่ะไม่ต้องมาเสียตังค่ะ
เราไม่รับงานเอ็นเรารับงานเอ็นหลังนอน
<laughs> ถ้าเป็นคนดีเราก็เอ็นฟรีไปเลย
ค่ะ เอออยู่กันได้ยาวๆนะคะลูก
<laughs> เราไม่อยากได้ตังค์เราอยากแบบได้ใจ
อืม ใจได้ใจแล้วก็ได้กันด้วยเออ
เออได้กันก็ดีนะ
เอาว่าเท่ากับว่าทุกวันเนี้ยเราก็ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะปล่อยคลิปนั้นหรือเปล่าหรือว่าเขาปล่อยไปแล้วก็ไม่รู้
ใช่แต่หนูคิดว่าเขาอะไม่ปล่อยหรอกเขาแอบเอาไปชักว่าวแหละเพราะหนูหนูว่าหนูอาจจะเป็นผู้หญิงที่เด็ดที่สุดในชีวิตเขาที่เขาเคยเจอ
อ่า เออ เดี๋ยวนะ คลิปนั้นอ่ะเราเด็ดไหมเราทำท่าไหนอยู่เราทำท่าไหนอยู่
ไม่รู้แต่หนูรู้สึกว่าแฟนคนต่อจากหนูอะก็คือเรียบร้อยแต่หนูคิดว่าหนูน่าจะเด็ดสุดในที่เขาคบมาแหละไม่งั้นเขายังไม่โทรมาหาหนูหรอกทุกวันเนี้ย
อื ม เออเพราะว่าเราแซ่บอะไรอย่างเงี้ยเออว่ะ
ใช่ปะ เออไม่งั้นเขาจะเก็บไว้ดูทำไมล่ะ
แล้วคลิปในนั้นน่ะเราทำท่าไหน
จำไม่ได้หนูอาจจะขึ้นอยู่แล้วเขาแบบนอนถ่าย
จำไม่ได้ ขึ้นแล้วโยกอะไรเงี้ย
เอออาจจะขึ้นแล้วโยกแล้วเขานอนถ่าย
เออสมมติว่าเนี้ยแล้วก็นอนขอถ่ายอะไรเราอ่ะเราต้องแบบว่าเธอใส่ฟิลเตอร์ให้เราด้วยนะอุ้ยสมัยนั้น
แล้วก็แบบ ฟิลเตอร์ไอจี
สมัยนั้นมีฟิลเตอร์ไหมี
ไม่ม
ไม่มี
ก็บอกแล้วว่าหน้าเฮี้ยแน่นอน
พลาดแล้วแหละไม่เหมือน
<laughs> ไม่เหมือนตัวจริงแล้วตอนเนี้ยตอนนั้นไม่สวยใช่
สวยคุณภาพไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
ดูตอนนี้ดีกว่า
ตอนนั้นมีคางไหม
เออตอนนั้นตอนนั้นก็มีคางหน้าเดิม
ไม่ใช่คางแบบนั้น
อ๋อ
เฮียเป็นมุกเฉย แล้วถามว่าหน้านิ่งมากเลยนะ อันนี้ก็ตอบว่าหน้านิ่งตอบแล้ว
อันนี้ก็มีคาง
ไม่ใช่ หมายถึงว่ามีคางแบบว่าในคลิปอะมีคางไหม
อ๋อหนูว่าก็น่าจะมีแหละก็เสียวอยู่
เออเราเราเราคางแบบไหนเผื่อแบบใครเห็นคลิปนี้นะคะบอกมาด้วยเผื่อว่าใช่ทดลองเสียงร้องหน่อยสิ
อ๋ออ่ะ อืมอ่ะ อืม
เงียนเว้ยเงียน
เอออะไรประมาณนี้
เอ้ ย คางสั้นจังวะ
ไม่รู้เสียงจะเหมือนหรือเปล่านะตอนตอนนั้นอะไรตอนนี้อาจจะ
เออ
up skill ในการคลางไปแล้ว
เออไหน skill ในการคางตรงนี้
ตอนนี้ก็อาจจะอ๋อ
อะไรกัดหรือเปล่า
อ่ะ หมดกันที
กัดตรงไหนไม่กัดนะต้องไม่กัดตรงนั้นเออ
ไม่มันจะได้แบบบวมๆแดงๆจะได้จูมูจูมิน่ารักหน่อย
โอ้ยนึกภาพเลยอะ ไม่เคยโดนกัดตรงนั้นอ่ะ
เอ้าไม่พี่เคยสังเกตป่าวว่าทำไมมดชอบขึ้นเกงในเพราะว่าจิ๋มละหวาน
กลัวมันจะ มดขึ้นกางเกงใน แต่ไม่ได้สังเกตแต่ว่าแกเอากางเกงในไปเก็บไว้ตรงไหน
ตะกร้าตะกร้าผ้าตอนแรกเฮียกูเป็นเบาหวานไว้เฮียทำไมมดขึ้นเกงในวะอ๋อมดมันมากัดผ้าใยผ้าเหมือนมันจะเข้าไปนอนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมันมันอาจจะหนีน้ำมาหรือเปล่า
เออไม่รู้
หรือว่าแบบอะไรเงี้ย
หรือว่าน้องมันมากินน้ำ
เมื่อกี้
ต่อ
เกสรดอกไม้
<laughs> อันนั้นมันผึ้งหรือเปล่า
แกสอนทำไมก็มา
เออไม่รู้เคยเคยเคยเห็นแต่แบบเออเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วเมื่อก่อนอาจจะอยู่บ้านมดอาจจะหนีน้ำจริงแหละ
แต่ เออถ้ามันบ้านคอนโดมันคงไม่ขึ้นมาแบบเพิ่งจะแบบโอ้โห
เออตอนนี้ย้ายมาอยู่คอนโดแล้วไม่มีแล้ว <laughs> เออไม่มีแล้ว
อยากกินจิ๋มจัดยอมขึ้น
อะไร
<laughs> มดมดหิวจิ๋มเป็นสารคดีสัตว์โลก ส่องสัตว์
นะ
ส่องมดอยู่ดีไปเจอจิ๋มสารคดีดูอยู่ดูว่าอยู่
ไอไอเรื่องแฟนเมื่อกี้
ผมเจอจิ๋มอยู่ปลายทาง
ไม่ dark เท่าเท่ามดขึ้นกางเกงในไปแล้วอ่ะ
<laughs> หาสารอาหารตรงนั้นของผู้หญิงอาสารอาหารอาจจะเยอะก็ได้นะ
อุดมสมบูรณ์
เออไม่งั้นผู้ชายอาจจะลงไปกินเหรอ
อาจจะเด็กตอนนั้น มดเดี๋ยวกลับไปดูก่อนมดขึ้นกางเกงในปะวะ
<laughs> ไม่ตัวไหนมีขาดเป็นรูบ้างหรือเปล่า
แต่แบบซื้อมาแล้วแบบแบบมันเป็นรูเลยอ่ะเคยใส่ปะ แหวกเลยอ่ะแบบมีรู
อ๋ออันนั้นคือจีสำหรับเอาให้
ให้อะไรเข้าไป
น้อง อ่าเข้าไปก็คือไม่ต้องแหวก
แบบว่าไม่ต้องถอดกางเกงในอ่ะ
ก็คือแค่แค่อย่างนี้ไง
ก็แค่แหวก
แค่แหกออก
แหวกออกแล้วก็ได้เลยเอาทั้งกางเกงใน
ใช่ใช่
อืมเอาว่าสรุปนะคะวันนี้ก็ได้ฟังเรื่องราว dark dark นะคะโหดๆไปไม่รู้ว่าเรื่องมดกับเรื่องแฟนเนี่ยอันไหนมันจะ
<laughs>
dark กว่ากันระหว่างมดกับจิ๋มกับมดกับกางเกงในหนูจะหาแฟนได้จากที่ไหนคะ
กับมดกับหนังเกน อันนี้ไม่เกี่ยว โอเคค่ะงั้นก็ฝากเลยนะคะ
ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยแล้วกัน
ค่ะก็ฝากช่องลบดม Channel ช่องทางการติดต่อของ Facebook นะคะก็ยานพัฒน์อัครรุจีพัฒน์ค่ะส่วน ไอ จี เป็นลาเบลลาลี่นะคะฝากติดตามด้วยนะคะ
โอเคนะคะวันนี้ต้องขอบคุณลาเบลมากๆเลย
ค่ะถ้าใครอยากมาเจอหรือถ้าใครอยากมาจีบก็แวะๆมาหากันที่เบียร์เบลลี่หรือไม่ก็สเปซพัทนะคะไปเที่ยวบ่อย
เอออยู่โซนไหนส่วนมากอ่ะ
เอ่ออยู่แถวพระรามเก้า อาร์ ซี เอ ค่ะ
ไม่ใช่โต๊ะ
มาเที่ยวเหรอ
จะไปบัสอ่ะ
อะโต๊ะอะเวลาไปอะเออเวลาไปอยู่โซนไหนโอ้ยมันคนเยอะมากเลยหาไม่เจอ
อ๋อโต๊ะเหรอไปโต๊ะวีวี โต๊ะวีวีอ่ะเราอยู่โต๊ะแถววีอ่ะเดินเดินล่อนๆอ่ะ
แล้วคนนอกมันจะเข้าไปได้เหรอ
ไม่เดินล่อนๆหาเราไม่ดูใน ไอ จี ว่าวันไหนเราลง story ไปวันนั้นจบ
อ่า เออก็
ไม่ยาก เราต้องอยู่ให้เป็นโลกสมัยนี้โซเชียลมันไปไกล
แต่แต่ถ้าเราอ่ะ เจอเราได้ตามห้องน้ำผับ
อ๋อชอบสิงห้องน้ำเหรอ
โต๊ะโต๊ะมีอ่ะไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่นะอยู่แถวๆห้องน้ำถ่ายรูปอยู่กันตามกระจกอะไรอย่างเงี้ยพอแบบรู้ตัวอีกทีก็เอ้าเที่ยงคืนแล้วออกมาอีกทีก็เอ้าเขาปิดแล้วเหรอเนี่ยค่ะโอเควันนี้ขอบคุณมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ๋อ
subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ
ใช่แล้วบ๊ายบายค่ะ